สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกมวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Saint Seiya Awakening เหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่ชาวบ้านเขาเปิดหา God Cloth ชูล่ากันได้กันมาแบบ น่าชื่นตาบานเอามาโพสต์อวดโพสต์โชว์กันนะครับ ผมก็ได้ไอหมอนี่มานะครับ God Cloth เหมือนกันแต่เป็น God Cloth Scorpion Miro นั่นเองนะครับ ก็ เป็นตัวละครที่ออกมานานมากๆแล้วแต่ผมเพิ่งได้ แล้วก็ที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือ
までも強くなれる。
いいだろう。
นี่เว้ย สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือ ผมมีเศษของมันหนึ่งร้อยสิบเก้าชิ้น ขาดอีกชิ้นเดียว ซึ่งขอในกิลไปนานแล้ว พี่ พี่ๆทั้งหลายก็ไม่ให้สักที <laughs> ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็เปิดสุ่มได้ตัวมาก็โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ก็เราจะมาหารีวิว skill ให้ดูกันแล้วกันนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้หรือว่าเผื่อใครเพิ่งเริ่มเล่นก็จะมาดู skill กันนะว่าไอ้เจ้า God Cloth Miro เนี่ย skill เป็นไง
正義を守るアテナのセイント。
กลับมาไปดู skill กันนะครับ skill แรกนะครับ โจมตีปกติมีชื่อว่าขั้นสุดท้ายอะไรวะ Scarlet Needle นะครับ Scarlet Needle ก็คืออันจะจะอธิบายที่เลเวลห้าเท่านั้นนะ เลเวลห้าจะสร้าง Physical Damage นะครับ P Damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามนั้นแล้วก็มี Damage จริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ไอ้ข้างๆนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดูไปอ่านมันเดี๋ยวจะงงนะครับ อ่ะโอเคมาดู skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็คือ Scarlet Needle Cyclone นะครับ ทุกครั้งที่มิโลโจมตีเนี่ยนะครับ จะมีการสะสมจักระหนึ่งครั้งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแต้มนะครับ จักระนะครับ แปลว่าจักระน่าจะเป็นนารูโตะนะครับ น่าจะ <laughs> จักระนะครับ จะจะมีการสะสมจักระหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมนะครับ มีการโจมตีโดยการติด critical เนี่ยนะครับ ก็มิโลก็จะได้จักระอีกหนึ่งแต้มนะครับ ในหนึ่งเกมเนี่ยนะครับ ในหนึ่ง turn เนี่ยจะสามารถสะสมจักระได้สูงสุด สิบ อันนะครับ สิบ อันนะ และเมื่อมิโลสะสมจักระได้ สิบห้า อันก็จะฟื้นฟู เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าแจ่มแจ๋วมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ มาดู skill ที่สามนะครับ skill ที่สามนะครับ หลังจากการเคลื่อนที่นะครับ มิโลจะ อ่า ถึง turn ของมิโลแล้วเนี่ย ถ้ายังมีพลังงานเหลืออยู่เนี่ยนะครับ มิโลจะสามารถโจมตีได้เรื่อยๆนะครับ โดยหนึ่งครั้งจะใช้หนึ่งพลังงานจนกว่า เม็ดพลังงานจะหมดนะครับ อ่า ที่เลเวลห้า เลเวลห้าต้องใช้พลังงานหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ อ่า skill สุดท้ายนะครับ passive เป็น passive หมดเลยนะ สามอันนะครับ skill สุดท้ายก็คือเมื่อเริ่ม turn มาปุ๊บเนี่ย มิโลจะซ่อนตัวนะครับ คือทำให้ศัตรูไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือหายไปเลยนะครับ นอกจากว่ามิโลจะถูกโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณใช้มิโลเนี่ย อย่าเอาจูนไปไปลิงก์นะครับ อย่าเอาจูนไปลิงก์ในทีมนะครับ เพราะถ้าเพื่อนโดนโจมตีในทีมมิโลก็จะเสียหาย ก็จะหายจากการซ่อนตัวมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมทีมมิโลไม่ควรมีจูนนะครับ หรือถ้าจะมีก็แล้วแต่แล้วแต่สะดวกนะครับ สะดวกยังไงก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มิโลจะปรากฏตัวออกมาเมื่อถึง turn หรือถูกโจมตีนะครับอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ให้ระวังพวก skill โจมตีหมู่อย่างธานาทอสอย่างซากะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับนะก็ นะครับ ก็จากที่การดู skill เนี่ยนะครับสำหรับการอัปเกรด skill เนี่ยอาจจะต้องห้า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 หมดเลยนะครับ ถึงจะใช้ได้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพเนาะโอเคนะครับ มาดู skill เสริมอ่ะเมื่อเราสะสมจักระได้ห้าดวงนะครับ ไอ้ skill โจมตีแรกของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น ตัวนี้คีต้านะครับคีต้า Scarlet Needle คีต้านะครับ มี P damage นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี damage จริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้ามา เมื่อสะสมจักระครบ สิบ อันนะครับ ก็จะอัปเกรดมาเป็น Scarlet Needle Delta นะครับ ก็จะทำการโจมตีศัตรู สาม ครั้ง แต่ละครั้งสร้าง P damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อสะสมจักระครบ สิบห้า ดวงนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Scarlet Needle Antares นะครับ ก็คือไม้ตายสุดยอดของ เจ้ามิโลนี่เองนะครับ ก็จะสร้าง P damage สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่เป้าหมายหลักนะครับ ที่เราเลือกไว้ครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายอื่นได้รับ P damage อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสะสม สิบห้า ครั้งเนี่ยมันก็จะเป็น skill โจมตีหมู่นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างใช้งานดีนะครับ แต่ว่าต้องอัปเกรดกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่จะเอาไปใช้ใน Galaxian War อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง ห้า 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 ไปเลยนะ เพื่อความ รุนแรงอ่ะทีมที่ผมใช้นะครับก็จะมี
れしスコーピオンの毒針、常に研ぎ澄ましておかねばな。
เทพีเซเลอร์มูน นะ ชื่ออะไรวะอาร์ทิมิส <laughs> นะครับ แล้วก็มีเจนอนนะครับ มีลุงงูนะครับ เอาไว้ ฮิวหน่อยนะครับ แล้วก็มี อ่าธานาทอสนะครับ แล้วก็ที่ได้มาเป็นยมเทพอโลนนะครับ แล้วก็ God cloth Miro เนาะโอเคไป ตบตีกับชาวบ้านเขากันเลย ถ้าได้ โอฟี่มาก็เราจิ้มทิ้ง เราก็ บาดเจ็บทิ้ง <laughs> โอเค มีคนที่ต้องเก็บก่อนก็คือโอฟี่สินะ
お前たちは先へ行け。
เดี๋ยวก็คงซ่อนโอฟี่แน่นอน
問答無用。
ได้ เกาะของ อาเดสชุนเข้าไปเนี่ย แก่งขึ้นเยอะ ที่แกได้ เปิด อมตะไปก่อนหนึ่งหนึ่งดอก แล้วก็ เลี้ยงพลังไปก่อน
無駄なこと。
ที่ไหนต้องเก็บโอฟี่ก่อน ตัวอื่นว่ากันทีหลัง
その身をもって思い知るがいい。ごぼう星の力、
อืม
誰を先に殺すも同じ
ได้หมดนะ ไหน
俺に勝てる
อืม
インナーゴッド。
目障りなんだよ。
ขอดูดพลังทุนก่อนแล้วกัน
愚かだね。君の負けだ。
อืม ถ้าไม้ตายประทัดยักษ์ เราควรหลีกเลี่ยงการโจมตีธนาทอสนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันยิงสวนมาเนี่ยเราจะลำบาก อืม อืม นั่นไง ลำบากแล้ว อืม เอ่อ สะสมสแต็กได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย อืม อ่านลำบากนะ อืม เอาละ โดนละ อืม อืม
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
อืม
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
ไม่ลดเลย
俺に勝てるつもりか。
เราไม่ค่อยชอบนายไอ้ ลาดาแมนติส
戦いに興味はないというのに。
อืมเปิดอมตะให้เพื่อนนะนะ
ごぼう星の力。
อืม อืม
タルタロスフォビオ。
อื้อหือ ทำให้ Burning Wing
完璧な死を与え
Burning Wing เต็มไปอีก เอาเข้าไป
フラッピングブロー。
悲しいな。
อืม ยังไม่บาดเจ็บไม่ต้องใช้
何をしても無駄だよ。
ใส่จุดพลุเล่นกัน อืม อัปเกรดนะครับ เก็บสแต็กได้เกินห้าแล้ว ก็ จะเปลี่ยนเป็น Scarlet Needle Guitar นะ อืม อันนี้เปลี่ยนเป็น Arbalest แล้ว อืม กลายเป็นสกิลโจมตีหมู่ไปแล้ว
いるがいい。神よで。
อืม ถามว่าทำไมไม่ตาย
これ以上関わるのはおやめなさい。ひれ伏しなさい。
มันอยู่ที่คอสโมที่ใช้นะฮะ
お前たちの先へ行け。
ถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บอาทีน่า
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
อืม คุณหนู คุณหนูฮิวยิกฮิวยิก ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบความฮิวยิกของคุณหนู มาเถอะ
少子だ。
อืม มาดิครับ
もはや問答無用。
暗い。
去りなさい。はっ。
さあ、道を開けて。
อืม เอาเอาเอา
カンの壊滅。
อืมอัดยักษ์
成敗。
อืม
くぞ。
敵は皆殺しだ。
พันพาเลต อืมเรียบร้อย
これ以上関わるのはおやめなさい。やっ、去りなさい。愚か。
อืม
これで勝利は完璧なものとなった。
อืม
もう時間がない。愛と平和の大地。
ยอมแพ้ตีตัวเอง
受けよ。
เรายิงเราก็ฮิว
維新降臨。
もはや問答無用。
อืม
誰を先に殺すも同じこと。はい。
อืม
ロイヤルデモンローズ。
โอ้โห
成敗。もはや問答無用。ホーリーサイン。ひれ伏しなさい。
問答無用。
สิ่งที่เราต้องจัดการก็คือ
これで勝利は完璧なものとなった。
เจเซเลอร์มูน
くぞ。
คงจะมี skill ซ่อนนะเชื่อ
元老剣。
成敗します。
โอ้
維新降臨。受けよ。
ยิงสะท้อนไปก่อน คุ้มครองใครว่าแล้ว
僕のコスモよ、
燃え上がれ。ピラニアンローズ。無駄なこと。
อืม
トランス
อ้าวซวยเลย
イリュージョン。ピラニアンローズ。神と人間の差を思い知れ。
อืม
大地の種。汚らわしい。はっ。
ウジ虫が。
อืม
暗い。
もはや問答無用。
路傍生の力。
ตีฉุน
去りなさい。はっ。
ファントムイリュージョン。
ว่าแล้ว
ノーブペル。
愚かだね。君は無力だ。
ขอแลก เอชพี
目障りなんだよ。
กับ เอ พี หน่อย
何をしても無駄だよ。
อ้าวแล้ว แล้วทำไมเขาซ่อนได้ทีเดียวอ่ะ ซ่อนได้ทีเดียวก็เอาประทัดไปกิน
無駄だ。
อืม
敵は皆殺しだ。
อืม
成敗します。
問答無用。
อืม
愚か、命を吸い尽くしてくれる。もはや問答無用。バカ。
ไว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 ๆอาทิมิต
やっ。
อืมอืมอืมเรียบร้อยจัดการเจ๊ปลุกศพก็ทีนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะ
去りなさい。
<laughs> อีเจ๊ปลุกศพ
息の根を止めてくれるぞ。
แพนดอร่าลอสแคนวาส <laughs> อีเจ๊ปลุกศพ
戦いに興味はないというのに。維新降臨。
เหลือนายคนเดียวนั่นแหละไอ้
ピラニアンローズ。ピラニアンローズ。
絶望するがいい。
ตีอย่างนี้ไม่น่ารักนะจ๊ะ
愚か者め。
อืม
タルタロトフォビア。
อื ม
誰を先に殺すも同じこと。
ตีไม่ ตีไม่เข้า ตีคนอื่นไม่เข้าโอเนลอสแปลงร่างไปแปลงร่าง
これ
เออ
魔女の神託。
君の負けだ。
ลาก่อยไปก่อนลาก่อยอาเจ๊อืม
成敗します。
終わりだ。
万物の滅亡。これ以上関わるのはおやめなさい。
ไปกลับร่างเดิม
黙りなさい。
ไม่ชอบ
これで勝利は完璧なものとなった。
อืม อืม
無駄なこと。失せよ。
เอาพาฟิก้าเราจะเก็บนายไว้ท้ายสุด
見よ、笑止だ。
死ね。人の命を捧げよ。
อุ๊ย เกลียดจริงๆ
バカな。
อื้อหือ ตายจนได้
何をしても無駄だよ。神の力を見せてやる。
พลังป้ากันนี่แบบสุดอะ
さあ受けろ。
นั่นไง หลับอยู่ยังโดน
戦いに興味はないというのに。失せよ。
อืม อะไรอะ ช็อต
やっ。
ティラニアンローズ。
無駄なこと。
さあ受けろ。息の根を止めてくれるぞ。
แล้วนั่นเอชพีใครนั่นน่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ บัคคาน่าอะไรวะ
戦いに興味はないというのに。笑止だ。
บัคละสิ ไม่ใช่บัคคาน่า
さあ受けろ。
อืม เออ
僕は。
อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับไอ้เจ้า Scorpion Miro นะครับ ก็ต้องสอง turn นะ ถึงจะ เอ่อ ใช้ Ultralette ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็รุนแรงนะครับ ความรุนแรงก็ถือว่ามากพอสมควรเลยทีเดียวนะ ก็แต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยสมุดฟ้าที่ที่อาจจะต้องอัพเต็มทุกทุก skill อะ ถึงจะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนาะ ประมาณนั้นนะ โอเคนะ สำหรับการรีวิววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ